เฮ้ย
ฮะ
คือเสียงคือแต่ว่าเอาไม้กันน่ะตะโลกอกหักดู
มั่วแล้ว เสียงคืออีหลีเด้
ตลกอกหัก
ห่วย
เฮ้ย
คนหักสะบัดหน้านี
คือเสียงคือแต่ว่า
เสียง
้
เนาะ
คืออีหลีเด้
อุ้ยกระชากหน้ากากกันน่ะ
เบิ่งเบิ่ง
ผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาปิดร้านแล้วนะครับก็มานั่งเคลียร์ พื้นที่กัน <laughs> เคลียร์ปัญหากับพี่น้อง วันนี้ก็มีพี่ชายที่มาเยี่ยมเยือนนะครับร้านครัวสะแตกแดกตับกับโจ้ลายพลั้งคือเก่าครับมีคนแรกครับพ่อลุงโรจน์เพชรธงชัยครับผม
เดี๋ยวแม่วงวงสนุกเต็มวันเดียวไปลองเนาะว่าแซ่บหลายเอาไหวเลยสุดยอด
บ่ได้มาผู้เดียวครับผมเพิ่นยังพา ไอ้อีกผู้หนึ่งมานำเป็นรุ่นศิลปินแบบสูสีกันเลยพ่อทองสิทธิ์ทองจันทร์พ่อสาธิตทองจันทร์ครับ สวัสดีครับพ่อ
เนี่ยเราเตยจะเคยเป็นเงินใจเอ้ยเหมือนถูกเงินโอ้ยบ่ได้เราเขาละ
โอ้บ่ได้เราเขาครับผมโอ้ยหลายครับ
ผู้ใหญ่ดาวบดองกับมาแม่นติ
โอ้ยกุมใจยิงยิงเอาเท่านี้แล้วเด้อ
โอ้
กินน้ำกันเด้อ
คือว่าปอยฝ้ายกับมามาแม่นบ่
ไฟฟ้ากันมา
เออ
ไฟฟ้ากันมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองกันนะ นกก็หัก
ลองเพลงเบิ่ง
จังแม่นมวนโอ้เห็นบ่เป็นหรอบ่เนี่ย
เอา
ผู้บ่
แม่นบ่บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
คือเสียงคือแต่ว่าเอาไม้กันน่ะตะโลกอกหักดู
มั่วแล้ว เสียงคืออีหลีเด้
ตลกอกหัก
ห่วย
เฮ้ย
คนหักสะบัดหน้านี
คือเสียงคือแต่ว่า
เสียง
้
เนาะ
คืออีหลีเด้
อุ้ยกระชากหน้ากากกันน่ะ
เบิ่งเบิ่ง
มึงกันน่ะ
เฮ้ย
เอ้า
ว้าใจสอนสวัสดีครับ
หน้าก็คือบันนี่
สอบทางใจคน
หน้าก็
บายบาย
บ่อ๋อไอ้ปล่อยไฟ
เออเขา
มีคนทักอายอยู่
หน้าก็คือบันนี่
เออ
รู้นะนี่ติดตามผลงานตลอดให้หวยบ่อยๆใช่ไหมว่าอายเป็นไอ้มนต์สิทธิ์
โอ้
อ๋อมนต์สิทธิ์กับ
คล้ายๆอยู่
อันไอ้สิคัน ไอ้หวีผมเพิ่นเซิงจังน้อยนี่
วีผม
ครับผม
คือมนต์สิทธิ์คำสร้อย
อ๋อมนต์สิทธิ์คำซอย
มันสิจำสร้อย
ครับผม
มนต์ซ้อคำสร้อย
ขอบคุณหลายๆไอ้
เพิ่นกะ ครับ
มาเยี่ยมเยียนนะครับกับครัวสะแตกแดกตับนะครับติดตามกับพวกผมใน EP ต่อไปว่า บรรยากาศของทางร้านในแต่ละวันจะมีอะไรบ้างอย่าลืมนะครับ
ร้านคุณมีอะไรขายบ้างอะ
อะไรนะครับผม
อาหารร้านคุณอะ
ร้านของเราก็จะมีเมนูประจำวันก็
อ่า
พวกตำทุกอย่างตำทะเลตำถาดตำมั่วตำซั่วตำแตง
โอ้ประเภทตำ
นะฮะมีทุกตำแล้วก็จะมีถ้าเมนูที่ลูกค้าสั่งมาเยอะก็จะเป็นห่อหมกปลาแซลมอน
โอ
นะครับห่อหมก้ท้องปลาห่อหมกไข่ปลานะครับแต่ว่าใกล้ๆนี้ใกล้จะมีเห็ดละโงกไอ
โอ้ย
นี่
โอ้
เป็นเมนูพิเศษของแต่ฤดูของ
ของมักเลย
ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลของไอ้ภาคอีสาน
หน้าแรงอาจจะมีก้อยกระปอม
ก้อยกระปอม
โอ
นั่น
จังซี่หรือว่าถ้านาน้ำหนาหน้าก็สิมีแมงตับเต่า
้ใส่บักม่วงเนาะ
ตับเต่าจังซี่
แม่งอันละง่ำแม่งกองแขน
แมงละง่ำแมงตับเต่าเขาเอิ้นนะครับติดตามได้นะครับกับช่องทางครัวสะแตกแดกตับนะครับกับ
แดกตับครับผมการันตีครับพี่น้องครับผมการันตีเพราะว่าวันนี้ผม้มาชิมแล้วรสชาติสุดยอดครับผ่านเลยทุกอย่างเลย
โอ อาจารย์ศรีที่ชัยเหรอ
ถูกต้องครับและที่สำคัญนะครับนอกจากอาหารจะอร่อยแล้วน้ำที่นี่เย็นมากครับ
อ๋อ
ใครครับให้ไอ้
โดด
พี่ ฝากช่องหนูหน่อยจ้ะพี่
ฮะ
ในเป็นผมเป็นเบื้องหลังของ
ฝากอะไรนะ
ฝากช่อง
ฝากช่อง
เป็นเบื้องหลังของนี่เลย ผมจะทำเกี่ยวกับ
ฝากช่องนี้
ช่องลายไทยลงช่อง
อ๋อฝากช่องลายไทยด้วยนะครับ ฝากหน่อยนะครับ
ครับแค่นี้
ที่ไงเถีย ง่าย
อ่ะมันก็ให้ฝากช่องลายไทย
กด subscribe กดติดตาม
อ๋อให้กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากช่องลายไทยด้วยนะครับ
คัดเอาไปฝากดีๆฝากแบบ
อ่ะก็ฝากให้กูฝากแบบไหนเนี่ย
มันเป็นรายการเนี่ยที่เป็นครัวของพี่เองนะเนี่ย
อ่ะกูก็ฝากช่องลายไทยไงมึงบอกให้ฝากช่องลายไทยใช่ไหม
ฝากช่องลายไทยก็มีรายการเนี่ยน้องเพชรเกี่ยวกับร้านไอเด
อ่ะมึงพูดเอามาให้มันพูดให้มันพูด
ครับผมก็
ไปมาเดี๋ยว
อย่าลืมนะครับติดตามนะครับ อยากจะรู้ความคืบหน้าของครัวสะแตกแดกตับนะครับ ติดตามได้เลย หรืออยากให้พวกเราทำกิจกรรมหรือเมนูอะไรใหม่ๆ อยากแนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืม
คือว่าให้
เมื่ออาชีพเห็นว่าเมื่ออาชีพด้วยเนี่ย
คือว่าให้ไอ้อีคนฝากให้อีก
ก็สำนันนะไอ้ มีความรู้ ครับคิดว่าอะไรวะครับ
ครับ
มาเล่นมุกซ้ำเนี่ย
เออแต่ตอนนี้ล่ะจะเอาอย่างไรเตะ
เขาก็บ่ได้สั่งบ่ทันได้สั่งอาหารบ่ทันได้สั่ง
บ่ไม่หยังบ่ไม่หยังอยู่ในใจ
ว่าไม่ล่ะคู่อันอีหยังก็คือฟิวแม่
เคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
บ่กับเขาก็บ่ทันได้สั่งเนี่ย มาเล่นมุกซ้ำนี่ก็สิกลับเลยบ่
แม่น
เออบ่ไม่หยังดอก
อันนี้ยอดขายบ่ได้เลยบัดนี้โอ้
โอ้ย
ไอ้
ไปเดินเดินไปส่ง
อย่าเฝ้ามืออย่าเฝ้ามืออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
กับเขาไหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ความได้คือสู้หลัง
นะ
กับเขา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอากับเขา เพิ่นเอาให้บ่ล่ะน่ะแม่นบ่เนี่ย
มันคนให้น้องอีดบ่
บ่
เอาไปเลยไปเลยคนละ
ไม่บ่รู้บ่รู้
อันนี้มุกไข่ปลาครับ
คนละหมกคนละหมก
โอ้คนละหมก
อีรีบ่ดิ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มันฝากไปให้แม่
อย่าเฝ้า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 อุ้ย
ตัวเอาแล้ววันนี้ครับ
เอ้โอเค
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ข้าวรู้อะไรหรอ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อุ้ย แค่ไอ้ตกน้ำก็คุ้มนี่ เออรับรอง
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ น้อย
โอ้ยเนาะ
อีกแล้ว
มือนึงก็จื้อมือนึงก็แหละวะ
โอ้ กลับแล้ว
ผู้ใดขับรถน้อนี่
ว่ากันละ
บ่เป็นหยัง
ครับ ไปเลยครับไปเดี๋ยวนะปลอดภัยครับ แบบหน้าฟ้าไม่มาบอกกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดี
ดีครับ นี่ก็จะบ่
โอ้